You are listening to
Smile Radio คุณกำลังฟังวิทยุแห่งรอยยิ้ม Smile Radio
หรืออะไรก็ได้นะครับ
อ่ะ
นั่นน่ะสิ
ผม
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ผู้ชมอย่างเป็นทางการ
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดี
ผม
สวัสดีพี่โดด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โดด้วยครับ
สวัสดีครับพี่บาสสวัสดีพี่โดครับ
พี่บาสคือคนนี้นะฮะที่นั่งตรงกลาง
สวัสดีนะครับ
นะครับพี่เบลคือคนที่นั่งริมนะฮะเรามีการจัดสรรที่ตรงนี้เอาไว้เนื่องมาจากว่าต้องบอกอย่างนี้อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของหุ่นนะ
ยังไงให้พี่
ครับ
เป็นเรื่องของเสียง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เบลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เสียงนุ่มๆ
เสียงนุ่มเสียงนุ่ม
เสียงนุ่มๆเล่าเรื่องแบบเรียกว่าฟังเพลินๆ
เพลินเพลิน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ยินเสียงเย็นๆ
อ่า
เป็นเสียงพี่เบล
อ่า
เราก็เกรงว่าเดี๋ยวเสียงพี่เบล
ครับ
จะสู้เราไม่ได้เราก็เลยให้พี่เบลเนี่ยเขานั่งใกล้ไมค์เอาไว้เพื่อเสียงเขาจะได้ชัด
<laughs> อ๋อ ฮะ
นะฮะส่วนผมเนี่ยก็จะเสียงโวยวายหน่อย
ครับ อ่า
นะฮะพอที่จะแบบว่าโฉงชางอ่ะจิ๊กโก๋ยามดึกอ่ะ
อ่
ครับครับ
ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเสียงแบบอารมณ์แบบพร้อมบวก
า พร้อมบวก
พร้อมมีเรื่อง
อ่า
พร้อมด่าเนี่ยจะเป็นเสียงพี่บาส
โอ้โหนี่
ผมว่าผมไม่พี่โดผมว่าพี่ต้องอย่างนี้ก่อน
ยังไง
ด้วยความเป็นเพื่อนนะไอ้ไปพร้อมบวกพร้อมด่าพี่ไปตั้งอย่างนั้นเขา
ยังไง
ต้องใช้คำว่าแบบว่าอันธพาลนะครับต้องใช้คำว่าไร้สกุลลุนชาตินะครับคนชั่วนะครับผม
<laughs>
นี่คุณดูนะขนาดเลเวลที่มันเป็นดิจิตอลนะ
อ่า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 
อ่าจะ คิดแค่หัวเราะ
แค่เสียงหัวเราะของพี่บาส
แค่หัวเราะนี่คุณดูเต็มหลอดเต็มหลอดคุณดูขึ้นแดงเลยพี่โด
<laughs>
ต้องกดลงเลยดูดิเห็นป่ะ คุณเห็นหรือยัง
นี่คือเอางี้เบลคุณเอาไมค์ตัวนี้ไปคนเดียวเลยไปคนเดียวเลย
เออ ครับ ครับสวัสดีครับผมเบลล่านะครับสวัสดีครับ
อันนี้เสียงเบลล่าเห็นไหม
อ่าอ่า
แล้วเสียงผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมัน
เสียงพี่บาสนี่เขาเต็มหลอดจริงๆ
เต็มหลอดเต็มหลอดนี่พูดแบบไม่นี่พูดแบบ20%นะ
อืมอืม คือคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมตัดเข้าสาระดีกว่า
<laughs>
สามคนนี้มาเจอกันได้ยังไงอะไรมันคืออะไรยังไง
เออยังไงยังไงยังไงพี่โด
อ่า
โหนั่นยาวเลยนะ
อ่ะ
อันนี้ถึงเที่ยงคืนเลยนะ
<laughs>
ถ้าเปิดหัวมาว่าสามคนนี้มาเจอกันได้ยังไงเพราะว่าเอาถ้าเอาจริงนะ
<laughs> อ่า
รู้จักบาสได้ยังไงเนี่ยยังจำไม่ได้เลยนะ
เออจริง
ว่ารู้จักบาสได้ไงเบลนี่ก็พอจะคุ้นๆว่า
จริง
โอ้โห
จำพอได้
คุณ
กูเบื่อสิ่งนี้
<laughs>
พี่บาสผมจะบอกว่าผมนะรู้จักพี่โดมานะอย่างน้อยมี20ปี
โอ้โหร้านนี้
20ไม่แต่ผมรู้จักเขาฝ่ายเดียว คืออย่างนี้พี่โดเนี่ยเขาเป็นผมได้ยินชื่อเขาครั้งแรกเนี่ย
อืม
ในเดี่ยวไมโครโฟน
ถูก
เพราะว่าพี่โน้ตอุดมเนี่ย
อืมอืม
พาพี่โดขึ้นไป
เคยเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโดจังหวะนรก
อ่าฮะ
อืม
แล้วจนวันหนึ่งเนี่ยผมได้มาทำงานที่แกรมมี่
อืมอืม
อืม
แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยบอดี้สแลมกำลังจะมีอัลบั้มใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมขอปรึกษาก่อนคุณจะเล่าต่อนะ
อืม
ครับ
อย่างอุดมเนี่ยเขาเคยพูดถึงผมเอาไว้ในเดี่ยวหนึ่งเนี่ย
ครับ
ใช่
แล้วเขาพูดถึงผมว่าเป็นโดจังหวัดนรกเนี่ย
ครับครับ
ถ้ามาเป็นยุคนี้
อ่า
ถือว่าบูลลี่ไหม ถือว่าบูลลี่ไหม
โอ
ถือว่าบูลลี่ไหม
้
ผม อย่าไปเรียกว่าบูลลี่ผมสำหรับผมนะ
อ่ะ
ผมว่าแกใส่ร้ายพี่
โอ
ใส่ร้ายใส่คล้ายอย่างร้ายกาจ
้
เฮ้ยงั้นอย่างนี้แปลว่าผมฟ้องมันได้ดิ
ฟ้องเลย
ฟ้อง
ฟ้องเลย
เอาเลยเว้ย
ฟ้องเลย
เฮ้ยพูดตาม
ผมมีเบอร์ทนายแก้ว
เฮ้ยเฮ้ยปรึกษาทนายแก้วเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีปรึกษาทนายแก้ว ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเดี่ยวหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วเนี่ย
30ปีที่แล้ว
ถ้ามาเป็นณวันนี้เนี่ยเราสามารถฟ้องเขาได้ไหมเพราะเขาพูดเนี่ยทำให้หลายคนเข้าใจผิดทำให้เราเสียหาย
เออ
ครับ
ฟ้องเขาได้ไหม
อ่า
เออเฮ้ยถ้าฟ้องได้นะ
ครับ
มันเลยนะเพราะช่วงนี้เราเดือดร้อนนะ
เออ
เราร้อนใช่ไหมพี่
อ่ะโอเคกลับมาเพราะคุณรู้จักชื่อผมจากที่พี่โน้ตอุดมเล่าในเดียว
ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นผมทำงานอยู่แกรมมี่ตอนนั้นบอดี้สแลมน่าจะมีคอนเสิร์ต
เออ อืม
ชื่อ Everybody Slam
โอ้โห
อ่า
เฮ้ยซึ่งที่เขากำลังจะมีมิถุนายนเนี้ยเขาก็ใช้ชื่อนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็อาจจะนึกชื่อใหม่ไม่ออก
อ๋อ
อันนี้ที่พี่บูลลี่แล้วเนี่ย
ชื่อชื่อมันดีอยู่แล้ว
เอ
เออ
ชื่อมันดีอยู่
อ
เออเออเออ
แล้ว นะครับก็ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำลังหาพิธีกร
อืม
ที่จะเป็นงานแถลงข่าว แล้วชื่อพี่โดก็ลอยออกมาจากพี่ตูนนี่แหละ
ผมเล่าให้ฟังเลยไหม
อ่า
อืม
จริงๆแล้วพิธีกรน่ะ
อ่า
มีสองคน
อ่า
พี่เต้ยุทธนา
ใช่
กับเปอร์สุวิกรม
ครับ
จริงๆต้องเป็นสองคนนี้
ครับ
ผลปรากฏพี่เต้ไม่สบายเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้
อ่า ครับ
ก็มีโทรศัพท์มาบอกพี่ครับช่วยเป็นพิธีกรให้หน่อยพี่เต้ไม่สบาย อันนี้คือมวยแทนของ
<laughs> ครับ
มวยแทนมวยแทนมวยแทน
แท้ มวยแทนของแท้
ก็ต้องคิดอย่างนี้ระดับตำนานอย่างเต้ยุทธนาบุญอ้อม
อืม
จะแทนด้วยใครได้
นี่เป็นนี่เป็นนี่เป็นต้องใช่ไหม
อ่าใช่ไหม
แต่ถ้าผมไม่เปิด ช่องทางให้ยุทธนาบุญอ้อมไม่ได้มีวันนี้นะ
นี่ ผมว่าน่าจะเทปเดียวแล้วเลิก
โอ้ รู้จักเนวัดดาวไหมอันเนี้ยไม่ใช่เนวัดดาวอันนี้เนรคุณ
บวกทุกคน
ก่อนที่จะฟ้องคนอื่นนะว่าโดนก่อน
โดนก่อนโดนก่อน
คือผมเนี่ยเรื่องผมไม่จบสักทีเพราะแกเนี่ยชอบแทรก
โอ้ย
ก็บอกแล้วรับรองได้ว่ายาว
ยาว
เออ
เอาเป็นว่าความประทับใจที่ผมมีต่อเขา
ครับ
อืม
นะครับ ผมอ่ะเป็นโปรโมเตอร์ทำงานโปรโมทให้กับวงบอดี้สแลมณวันนั้น
เออเออ อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่เขียนสคริปต์งานแถลงข่าววันนั้นด้วย
อืมอืม
อืม
คราวนี้ มวยแทนนะครับอย่างพี่โดเนี่ยเขาก็มา
เออ
ผมก็ได้เจอเขาครั้งแรกตอนนั้นแล้วในใจผมก็คิดว่า เฮ้ยนี่เหรอวะโดจังหวะนรกที่กูแบบได้ยินชื่อเขามานาน
เออ
ผมเรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ แกเป็นคนเล่าเรื่องดีนะครับแล้วก็ไม่มีจังหวะนรกอะไรอย่างที่เฮียเขาพูดเลยแกก็เป็นอย่างนี้
งั้นคุณยืนยันได้ ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นผมถูกใส่ร้ายผมถูกใส่ร้าย
ถูกใส่ร้าย ฟ้อง
ฟ้องนะ
ฟ้องเอาเบอร์ทนายแก้วไปก่อน
พี่แก้วครับ มีเรื่องครับพี่งานนี้รับรองออกโหนกระแสแน่นอน
เฮ้ยแต่
เอาไม่ได้ไปงานโหนกระแสแล้ว
ผมเข้าใจว่าวันที่เฮียรู้จักกับพี่โดอ่ะพี่โดอาจจะมีจังหวะในการพูดแบบหนึ่ง
อืม
แต่วันที่ผมรู้จักพี่โดอ่ะแกไม่ได้มีจังหวะนรกใดๆเลยแกก็เป็นพิธีกรที่ราบรื่นดีแล้วผมก็เป็นคนบีฟ สคริปต์แกทั้งหมดเลยนะ
อ่าฮะ
แต่เชื่อไหม แกจำผมไม่ได้อยู่นอกสายตา
ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรวันนั้นพี่อาจจะ พี่โดกเขาโฟกัสเรื่องอื่นอยู่
เฮ้ยแต่
อ๋อ
เออ
ผมมองว่าอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องที่จะบอกว่าพรหมลิขิตก็ว่าได้นะคุณคิดดูนะถ้าป๋าเต็ดนะไม่แบบสบายดีอ่ะ
อืม
อ่า
อ่า
ผมก็ไม่ได้ไปเป็นพิธีกรวันนั้นนะ
ไม่ได้มาเจอกัน
อ่า
ไม่ได้มาเจอกัน
ใช่ไหม
ใช่
แล้ว เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนกับพรหมลิขิตอ่ะ
อ่า
แล้ววันที่ผมไปเป็นพิธีกรให้บอดี้สแลมนะ
ครับ
ครับ
เป็นวันที่เขาอ่ะเจอกับภรรยาคนปัจจุบันเขา
โอ
โอ้
้
พี่พูดซะ
เข้าใจว่ามี
ชั่วเลยนะครับ
<laughs>
พบกับภรรยาคนปัจจุบัน
นั่นหมายความว่า
แฮ่
เอ๊ะ
ไม่
เอ๊ะอย่า
ได้เจอกับภรรยา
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 วันนั้นเลยนะ
ครับ
วันนั้นเลยเหรอพี่โด
วันที่แถลงข่าว
วันนั้นเลยวันนั้นเลย
ไม่มีบังเอิญนะเนี่ยไม่มีบังเอิญไม่มีบังเอิญนะไม่มีบังเอิญ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขา และเดี๋ยวเอางี้
แล้ว
ถ้าฟังไปเรื่อยๆนะ
แล้วทุกวันนี้พี่โดกับเมียผมอะไลน์คุยกันแล้ว
ก็ เวลาผมไม่สบายผมก็จะถามภรรยาเขา
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่ไม่สบายช่วยแบบซื้อนู่นซื้อนี่มาให้หน่อยได้ไหมช่วยมาดูแลพี่หน่อยได้ไหม
โอ้สนุกนะเนี่ย
สัมพันธ์กันแบบนี้สัมพันธ์กันแบบนี้
อ๋อความสัมพันธ์แบบนี้
ไม่นี่แหละกำลังจะบอกว่าเอ้ยมันแบบพรหมลิขิต
ไม่มีเรื่องบังเอิญ
มันก็ไม่ได้มาเจอกันวันนั้นด้วยเหตุวันนั้นเลยอ่ะเขาก็เจอภรรยาเขาเราก็ไปเป็นพิธีกรเ
อ่า ครับ
กี่ปีแล้วพี่โดกี่ปีจากวันนั้นถึงวันกี่ปีแล้ว
ขาก็มี โหกี่ปีว่าเบล
จะมี10 ปีได้นะ
10 ปีแล้ว
มันต้องมากกว่าอยู่แล้วว่ะมันต้องมากกว่าอยู่แล้ว
คือผมกับพี่โดเนี่ยใช้คำว่ามาเริ่มสนิทกันจริงๆอ่ะช่วงทำงาน
ก็คือทำ9
มูลนิธิ9คนละ9 ใช่
ปี 60
ใช่
60
ปี 60มาถึงปีนี้ก็ปี
ใช่
ปีนี้ก็ 67ก็7 ปี 7 ปี
ที่7 ที่สนิทกันจริงๆอ่ะที่สนิทกันจริงๆเนี่ย
ใช่ใช่ พี่สนิทกับใครอ่ะ
ผมสนิทกับภรรยาคุณ
ชอบนะชอบที่เขาปาด เขาส่งเองแล้วก็พี่โดก็ตบโอ้ชอบชอบไอ้นี้ดีอันนี้ดีผมชอบ
ไม่แล้วผมถ้าอยู่ด้วยกันนะถ้ามีภรรยา
เออ
อ่าฮะ
เขาอยู่ด้วยนะ
อ่าฮะ
อ่า
ผมจะชอบอีกตรงที่ภรรยาเขาจะบอกว่าไงป่ะหนูก็ไม่ติดนะ
อันนี้ก็ชอบ
เขาบอกผมว่างี้ เพื่อนพี่อ่ะหนูคุยหมดแหละค่ะ
อะไรเงี้ย
เศร้า
อ๋อเป็นเรื่องดี
อ่า
พี่แอมเป็นคนน่ารักเออ
แต่ถ้าพี่โดสังเกตในช่วงที่เราทำโครงการชื่อก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆนะครับที่เริ่มต้นจากภาคอีสานภาคใต้
อืมอืม อืมอืม อืม
พี่จะเห็นตาหนวดคนหนึ่งเว้ยมานั่งอยู่บนรถไฟฟ้าที่เราพาก
ตาหนวดตาหนวด
อ้วนๆมีหนวดนั่งอยู่คนนึงผมก็คิดในใจคนนี้ใครวะมานั่งงงแล้วนั่งก็ไม่ทำอะไรด้วยนะนั่งคุยกับคุณอุดมไปเรื่อยระหว่างที่คุณอุดมโดดหนีไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยซึ่ง มารู้ทีหลังผมก็ไปถามเฮียว่าเฮียเพื่อนเฮียเขาเป็นใครอ่ะ
อืมอืม
เฮียก็บอกอ๋อไอ้บาสเหรอ
อืม
ซึ่งผมก็เลยได้เห็นพี่บาสตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาผมก็ถามเฮียว่าเฮียคนนี้เขาเป็นใครทำไมเฮียถึงเอามานั่งเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เฮียก็อธิบายว่าเป็นเพื่อนสนิทเฮีย
อ่าอ่า
เฮียอยากเอามารู้จักพวกมึงด้วยเพราะว่า
อืมอืม
มันเป็นคนน่ารักนะถ้าได้รู้จักกันเป็นเพื่อนกันน่าจะดี
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยได้เริ่มคุยกันมา
ครับ
อืมอืม
ได้ลองคุยกันนิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่ว่าพอได้มาคุยกันเยอะๆจริงๆก็คือตอนที่ผมไปคลุกคลีกับคุณอุดมเยอะๆ
อ่าเฮีย
ช่วงทำเดี่ยว
พี่เจไปทำงาน
ช่วงทำเดี่ยว13
อืม
เตรียมงานเดี่ยว13เตรียมงานหมู่ก็ได้คุยกับพี่บาสเยอะๆก็ได้เห็นน้ำใจกันว่าอ๋อ
อืม อืม
แกเป็นคนน่ารักนะ
อืมอืม
คนน่ารักเป็นคนที่มีความรู้เยอะโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจ
อืม อืมอืม
ถ้าพี่แบบงงๆเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีความเข้าใจเรื่องการลงทุน
อืม อืม
หรือเรื่อง demand supply อะไรต่างๆการนำเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
คนนี้เต้ยเลย
ไม่ผมจะบอกว่าอย่างนี้ ว่าถ้าใครเนี่ยเห็นหน้าพี่บาสใครเข้ามาดูใน Facebook นะหรือว่าทาง YouTube ของ Smile Radio อ่ะเห็นหน้าพี่บาสอาจจะแบบเฮ้ยคุ้นๆ
อืม อืม
เพราะจริงๆพี่บาสเคยไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ SCB
ใช่
ช่วงแบบว่าคล้ายๆ ธุรกิจ
ครับครับ
อะไรนะ SME
ใช่ใช่พี่ใช่
เพราะพี่บาสเขาก็ทำธุรกิจ SME อยู่
ครับ
ผมมาไปยืนอยู่หน้าตู้ ATM เว้ย
อืมอืม
ที่มีรูปพี่บาสยืนอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็คุยกับเพื่อนผมที่ทำ
อ่า
บริษัท production อ่ะ
อ่าอ่า
เพื่อนผมถามบอกพี่ว่าผู้ชายอ้วนๆมีเขาคนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของจักรยานจริงเหรอ
อ่า อ่าอ่า
ผมบอกไม่จริงอ่ะผมไม่เชื่อ
เออเออเพราะว่าตอนก่อนเนี้ยแบบพรีเซนเตอร์ต่างๆนานาก็อาจไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเออ
ผมคิดว่า casting มาเพราะอะไรรู้ไหม ทรงแก
อืม
ไม่ได้บอกว่าทรงไม่เหมือนนักกีฬานะ
อืม
ทรงมันดู casting มาก
โอ้เหรอ
ทรงมันดูแบบเฮ้ยเป็นคนรุ่นใหม่หน้าตายิ้มแย้มมีเขามี
อืม อืม
character ดูมีพลังงาน
อืม
ไม่ใช่หรอก casting มาแน่ๆ
อืม
เออ
อืมอืมอืม
เออเออเออนี่เพิ่งเคยรู้เพิ่งเคยได้ยินเพิ่งเคยได้ยิน
อืม
แต่จริงๆคือเป็นเรื่องจริงณวันนี้ปัจจุบันพี่
อ่า
เปล่าแต่งหมดแต่งออกมาทั้งหมด
ทุย เราอย่าหักไปอย่างนั้นสิณปัจจุบันพี่บาสก็ยังทำเรื่องจักรยานอยู่
ใช่ใช่ใช่ไหม
ครับ ยังทำอยู่ยังทำอยู่พี่โด
อ่าอ่า
เป็นผู้นำเข้าจักรยาน
อ่าอ่า
เบอร์ต้นๆของประเทศ
รายเล็กๆรายเล็กๆรายเล็กๆรายเล็ก
นะครับ อ๋อ
แล้วก็แว่น
แว
แวน
่น
แว่นด้วยอ่า
โอ๊กลี่ใช่
อ่าประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเห็นพี่บาสนะตั้งแต่
ใช่
SME ของ SCB
SCB ครับ
ใช่ไหมแต่พี่บาสอะภาพจะมาไอ้นี่
ใช่
ไม่ค่อยดีตอนซิงเกอร์
อ๋อ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เชื่อไหม
ถ้าใครย้อนกลับไปดูโฆษณาซิงเกอร์ที่พี่โน้ตเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะ
เออเออ คือวันที่เขาถ่ายโฆษณาซิงเกอร์กันอะ
อ่าอ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดอะผมติดงานมูลนิธิ
อ่า
ผมเลยไม่ได้ไป
เออเสียดายพี่เบลไม่ได้
อืม
ผมเลยไม่ได้ไปว่าเขาถ่ายกันอะไรผมอะไม่แล้วก็ไม่ได้ตามด้วย
ไป
อืม
มาดูคือตอนเขาตัดเสร็จแล้วเขาเรียกเขาไปดูเฮ้ยเขาไปดูโฆษณากัน
อ่า เออเออ
ผมแบบดูโฆษณาผมเห็นพี่บาสผมตบเข่าฉาด
โอ้โห
โคตรโชคดีที่กูไม่ได้ไป <laughs> วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ยวันนั้นคือเป็นวันที่ผมไม่รู้ storyboard เลยพี่โดเชื่อไหม
เออเหรอ
ไม่รู้ใดๆทั้งสิ้น
อ่า
ผมมารู้ว่าโอเคผมก็อยู่ใน process การทำงานนะพี่โดนะ
เออเออเออ
เฮียบอกเอ้ยมึงมานู่นนี่นั่นเดี๋ยวมึงมีฉากให้มึงเข้านิดหน่อย
อืมอืม
ผมรู้เท่านั้นว่าผมมีฉากเข้าไปเล่นนิดหน่อย
อ่า
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วก่อนจะถ่ายตอนเช้าเรียกว่าวันถ่ายพรุ่งนี้ด้วยกันเช้ามาภรรยาผมไปด้วย
อ่า ครับ
เออขวัญเฮียจะให้บาสมันเล่นด้วยนะนู่นนี่นั่น
อ่า
เอ็งติดอะไรไหมอ๋อไม่ติดเฮีย
ภรรยาบอกว่าไม่ติดอะไรโดยที่ไม่รู้ storyboard
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็ถามเฮียผมก็คนอื่นเนี่ยเขาท่องบทพี่โดนึกออกไหม
อืม อืมต้องมีบทพูดแน่นอน
เฮียบทผมล่ะบท
อ่าอ่า
เออ
ผมต้องอ่านไหม
อ่า
มึงไม่ต้อง
อืม
บทมึงง่ายมากมึงเฉยๆสบายๆพี่โดนึกออกไหมเราก็อะไรวะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเสื้อผ้าคนอื่นเขาก็ไปห้องแต่งตัวกันเป็นเรื่องเป็นราว
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืม
ทำไมผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลยวะ
ไม่มี costume อะไรเลย
ไม่มี
ไม่ต้องแบบว่า fitting อะไรเลย
ก็นึกว่าเฮียคงแกล้งอะไรวิ่งแบบเข้าฉาก
อ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ที่ไหนได้ถึงคิวผมจับผมแก้ผ้า
คือคนอื่นเนี่ยเขามี
โอ้โหแบบ
costume ใส่
เออเออ
ใช่
คนเนี้ย costume ถอด
<laughs> พี่โดเป็นอะไรที่แบบ ผมแบบ
อืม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 
ช็อกจริงๆแล้วก็เล่นไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
อืม
พี่โดมันนึกออกป่ะมัน
อืมฮึ
เฮียต้องเรียกเข้ามาส่วนตัวคุยโหปรับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครึ่งชั่วโมงกว่าผมจะเล่นได้อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบมัน
อ่าอ่า
real มากมัน real มากมัน real มาก
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว